Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกรอบนะตอนนี้ผมนาย SOLAYE OnLy คนเดิมนั้นอยู่เกม Seven Knights Online คลิปนี้จะเป็นคลิปทำตาม request ที่มีน้องๆเข้ามา request ในคอมเมนต์ สำหรับคลิปข่าวที่แล้วนะครับว่า น้องเขาบอกว่าพี่ช่วยอธิบายเรื่องเกราะ กันเป็น turn กันเป็นฮิตของลินของยูชินอะไรให้ฟังหน่อย ผมก็ได้ทำการตอบเมนต์น้องเขาไปละแล้วก็ได้บอกว่าโอเคเลยเดี๋ยวพี่จะทำเป็นคลิปสอนวิดีโอให้เลย เพราะไหนก็ไหนแล้วเพราะเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อ ผู้เล่นใหม่ที่เขาไม่รู้หรือแม้คนที่เล่นมา 2-3 เดือนน่ะ แล้วก็เพื่อจะชี้แจงให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจด้วย แต่สำหรับท่านที่รู้อยู่แล้วก็ถือว่ารับชมไว้เพื่อเป็นความบันเทิงก็พอโอเคไหม หรือไม่ก็เอาไปเป็นเกร็ดความรู้เอาไปเป็นแนวทางอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง มาซึ่งเกราะในที่นี้ ประเภทแรกนั่นก็คือเกราะกันกันเป็น turn นะครับโดยเกราะกันกันเป็น turn นั้นจะแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆด้วยกันก็คือ 1 กันกายภาพอย่างเดียว3 turn 2 กันเวทมนต์อย่างเดียว3 turn 3 คือกันทั้งเวทกันทั้งกายภาพ นะครับซึ่งกันกายภาพ เช่นตัวอะไรบ้าง ผมไม่มี นะ <laughs> จบข่าวไหมผมมี เขาไปที่อัศวินทั่วไปแล้วก็ไปที่ใครดีเอาเป็นนี่ ใช่ไหมผมจำได้อยู่ นี่ครับ เฮเวนเนีย นี่ได้รับ buff ต้านทาน ความเสียหายทางกายภาพ3 turn คือจะไม่โดนสายกายภาพโจมตีคือตีเข้าศูนย์อ่ะ3 turn พอต่อมาคือการเวทเช่นเซอินนี่ผมมีอยู่ เซอินจากการแค่เพียงเวทมนต์เท่านั้น
임무 완료.
3 turn เหมาะสำหรับไปตีมังกรหรือว่าสายเวททั้งหลายแหล่มากๆนี่คือการเวทมนต์ ต่อมาคือการทั้งเวทการทั้งกายภาพเช่นยูชินแบบนี้
깨달음은 마음에
จะขึ้นว่าต้านทานความเสียหายทั้งหมด2 turn หรือว่า3 turn ก็ว่ากันไป3 turn นี่คือ จะมีเฟิงเหยียนแต่ว่าเฟิงเหยียนผมจับแดกไปแล้วประเด็น <laughs> จบนะ ซึ่งข้อดีของการกันเป็น turn เนี่ยครับ สามารถการเป็น turn จะไม่นับจำนวนครั้งครับคือจะตีมาเป็น100 ครั้งก็กันได้ถ้ามันยังอยู่ใน turn นั้น เช่นนะครับยกตัวอย่างก็คือว่า ยูชินกันได้2 turn นะ กันได้ 2 turn
깨 달 음은 마음에 있다.
1 turn ที่ เสียเนี่ย มันไม่ใช่มาจาก1 turn ของเลขข้างบนที่ขึ้นตอนที่เราเข้าโหมดต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตรงส่วนนั้นให้นะ เลขตรงนี้ไม่ใช่ นะครับ มันคือ turn ของแต่ละตัวละครครับ ไอ้เลขข้างบน turn ที่ขึ้น ใต้นาฬิกาเนี่ย มันคือ turn ของทั้งทีม นะครับ turn ของแต่ละตัวละครจะไม่เท่ากัน ยิ่งตัวไหนมี speed ที่สูงมากอ่ะ turn มันจะหมดไวก่อน เพราะอะไร เพราะ1 turn จะนับเท่ากับการโจมตีธรรมดา1ครั้ง โจมตีตอบโต้หรือโจมตีติด speed จะไม่นับเป็น1 turn นะครับ จะนับเฉพาะการโจมตีธรรมดาเท่านั้น ในกรณีของพวกซอมบี้อ่ะ บางคนบอกว่า เฮ้ย ทำไมมันตายยากจังเลยวะ โอ้โห ตีไปตีกลับไม่ตายสักทีวะ ทั้งๆที่เขาก็บอกว่า3 turn คือซอมบี้ส่วนใหญ่อ่ะจะมีค่าอัตราการตอบโต้ที่สูงมากนะครับ ซึ่งตอบโต้จะไม่นับเป็น turn แล้วก็จะมีค่า speed ที่สูงอยู่แล้ว ซึ่งตีติด speed ก็ไม่นับเป็น turn อยู่ดี ถ้ายิ่งมันมี skill อยู่ด้วยอ่ะ skill มันยังไม่ได้ใช้อ่ะ นานมากกว่ามันจะร่วงครับ แต่ถ้าเกิดมันใช้ skill ไปแล้วอ่ะ การออก skill ไม่นับเป็น turn นะครับ การนับเฉพาะการโจมตีปกติเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดยูชินของผมอ่ะออกไปตีธรรมดา2ครั้งอ่ะจะเท่ากับ2 turn ครับ เกราะของยูชินมันจะหมด สังเกตได้จากวิดีโอนี้เลยว่าเกราะของมันจะหายไป นี่คือเกราะหมดแล้ว เพราะมันออกไปตีธรรมดา2ครั้ง ไม่ติด speed ไม่ติดตอบโต้ ธรรมดาอย่างเดียว คือถึงรอบของมันแล้วมันออกไปตีอ่ะ นั่นแหละนับเป็น1 turn สำหรับข้อเสียของการ ใช้เกราะแบบ turn นะครับ ข้อ1เลยก็คือ ไม่สามารถกัน skill ทะลุ buff ได้ครับ เช่น skill ของเจฟ นะ skill ของเจฟ 2 ไม่สามารถกัน skill เผาไหม้ติดพิษหรืออื่นๆได้นะครับ พวก skill ของแบ็คโรด skill ของเจฟที่ทำให้ติดเผาไหม้ skill ของลาเชลที่ทำให้ติดเผาไหม้ ไม่กันครับ ถ้าเกิดติดแล้วมันจะทะลุ buff มา ทำให้ตายได้ครับ ข้อ3นะครับ สามารถโดนเร่ง turn ออกไปได้นะครับ ตัวที่สามารถเร่ง turn ออกไปได้ก็จะมีอย่างลูลี่ เนีย หรือไม่ก็ อะไรดีเอ่ย พอพักนี้ผมไม่ได้ค่อยใช้ตัวเร่ง turn นะเนาะ ไม่มีเลยก็ว่าได้ เนี่ย อย่างลูดี้ที่มี
빛의 뜻을
skill
섬기는 것.
ลด turn buff ทั้งหมดของเป้าหมาย3 turn หรือไม่ก็เอสครับ เอสลดไป2 turn นี่ skill นี้สมงซากุระนี่ ลดไป2 turn ถ้ายูชินโดน skill นี้ buff อมตะของยูชินก็จะหายไปนะครับ โอเค ต่อมามาดูเกราะประเภทที่2กันนะครับ คือเกราะกันเป็นครั้ง เช่นเดลโลน เดลโลนจะกันทั้งหมด4ครั้งครับ 4 ครั้ง นะครับ โดยผลนี้จะไม่สน มันจะกันทั้งพวก ทะลุ buff ไม่สนพลังป้องกัน คือมันจะกันทุก buff เลย นะครับ แต่จะกันแค่4ครั้ง 4 ครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว แล้วมีอะไรอีกบ้างที่สามารถกันเป็นครั้งได้ก็อย่างเช่นลิปโป้ เดลโลน กีพลัง หรือว่าแบ็คโลดนั่นเองครับ ที่กันครั้งได้ ซึ่งข้อดีของมันหนึ่งเลยก็คือสามารถกันไฟไหม้ได้ กันติดพิษได้ ถ้าเกิดถึง turn ของมันแล้วมันออกไปตีอ่ะ มันจะขึ้นเลข0ที่หัวมันครับ แต่เกราะมันจะหายไป1นะ มันกันเผาไหม้ได้ กันติดพิษได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิด การฮิต ไอการโจมตีมันหมด แล้วมันไปหมดพอดีตอนที่โดนเผาไหม้ อันนี้ก็ตายเหมือนกันนะ 2นะครับ คือการ skill ทะลุ buff ได้ skill ของเจฟ skill ของยูชิน
깨달음이 마음에 있다.
เนี่ย skill หมาป่าเมคาทามินเนี่ย ที่มัน วิ่งทะลุ buff ได้เนี่ย จะไม่เข้านะครับ 3นะครับ คือ มันสามารถกันได้ทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาสายเวทมนต์หรือสายกายภาพมาตี ก็กันได้ครับ ซึ่งตอนนี้ในเกมกันสูงสุดนั่นก็คือลิปโป้นะ
나를 대적할
ที่มีเกราะแบบนี้คือลิปโป้กันได้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันนะครับ คือว่า ถ้ารับ damage มากๆ มันจะตายไว คุณสังเกตไม่ยากครับ ไอตัวที่มีเกราะมันจะตายไวกว่าชาวบ้าน ถ้าเกิดเกราะมันหมด อย่างลิปโป้อย่างเงี้ย
나를 대적할
ต่อให้ 40 นะครับ ถ้าเกราะหมดนะ โดนตัวอะไรก็ได้ ตัวทำ damage แรงๆ สักตัวตีอ่ะ ก็ตายครับ หรือไม่ก็เดลโลนก็ได้ ลินด้วย เอ้ย ลินยังไม่พูดถึงนะ เดี๋ยวค่อยพูด มา เกราะต่อไปนะครับ คือเกราะกันแบบฮิต วงเล็บนะครับ Action Skill Action Skill คืออะไร คือการออกอนิเมะของตัวละคร พูดผิด การออก Animation ของตัวละคร กูติดอนิเมะมาจากการ์ตูน การออก Animation ของตัวละคร หรือ Animation ของ skill นั้นๆ ซึ่งตอนนี้ตัวละคร ผมพูดแค่ตัวละครนะ ผมจะไม่พูดถึง dungeon วันเสาร์ ตัวละครตอนนี้ที่การเป็นครั้งแบบ Action Skill Action คือ
제 약
Animation นะ
부르셔 야 합니 다.
นั่นก็คือลิน มีแค่ตัวเดียวในเกมตอนนี้ ซึ่งภายภาคหน้าในอนาคตมันจะมีตัวแบบนี้มาอีกหลายตัวเลยที่กันเป็นครั้งนะ ลินกันได้ทั้งหมด 12 ครั้งนะครับ แล้วบอกว่าและจะถูกหักตามจำนวนครั้งที่ถูกโจมตี นะ คืออะไร ป่ะ เราไปดูวิดีโอนี้เพื่อความอธิบายแบบละเอียดยิบ มา
깨달음을 마음에
เราไปดูกันที่ ภาพตัวอย่างนะครับ ยูชินนั้นสำหรับยูชิน skill บน กับ skill ล่างของยูชิน มันจะทำความเสียหาย1ครั้ง เอ้ยกดคูณ2ดีกว่าช้าไปเนี่ยปุ๊บ ปุกิจะโดนความเสียหายแค่1ครั้งลองคิดว่าปุกิมันคือลินครับปุกิคือลินนะ และโดน skill กิเลสปุ๊บฟาดเข้าไป action skill ทำแค่1ครั้งเกราะของลินจาก12จะเหลือ11นะอันนี้เข้าใจนะครับ พอต่อมา ตัวไหนดี อีวานแล้วกันมา ถ้าเกิด อีวานเจอกับลิน คิดว่าปุกิคือลินนะ skill ล่างของอีวานทำความเสียหายกี่ฮิตไปดูกัน ดู 1 2 3 4 skill ล่างของอีวาน action skill ทั้งหมด4ครั้งนะครับ เท่ากับว่าลินถ้าเกิดปุกิเป็นลินนะ12ครั้งของลินเกราะของลินมี12ครั้ง12ลบ4เหลือ8แสดงว่าเกราะลินจะเหลือ8ครั้งนะครับ แล้วในกรณีที่เจอลิง
이거 완전 애송이 싸움 아니야?
มา ในกรณีที่ ลิงซุนหงอคงเนี่ยไปเจอกับลินคิดว่าไอ้ปุกิคือลินนะครับ skill นี้จะทำความเสียหายทั้งหมด4 action skill แต่ว่ามันบอกว่าทำความเสียหายอีก3ครั้ง 4 3 เท่ากับ12นะครับ skill นี้ดูนับดูครับ 1 2 3 4คือมันจะทำความเสียหายทั้งหมด4ชุดใน action skill ของมันแต่ว่ามันทำความเสียหายทั้งหมด3ครั้งเพราะว่าจะเห็นว่ามีเลข3ขึ้น3มีเลข1ขึ้น3ตัวแต่มันจะขึ้นทั้งหมด4ชุด4 3เท่ากับ12นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดลินโดน skill ของลิงนี้เข้าไป เกราะของลินจะเหลือ0ทันทีเลยเกราะจะหมดนะครับ ทำให้ฮิตที่13ที่ ลินโดนลินจะตายทันที
이거 완전 애송이 싸움
ตายหรือไม่ตายก็ขึ้นอยู่กับของอีกทีหนึ่งพูดผิดนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับการรีวิว อธิบาย การ เกาะกันเป็น turn เกาะกันเป็นครั้งแล้วก็เกาะกันเป็นฮิต วงเล็บ Animation Skill นะเพื่อให้เข้าใจชัดๆผมจะพูดว่าการเป็นฮิตแล้วก็ Animation Skill นะอันนี้เข้าใจกันทุกคนนะครับถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยว่าพี่ๆไปนู้นไปนี้ก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบในคอมเมนต์เองนะครับยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ผมพูดผิดไปก็สามารถมาเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวผมจะก็ จะมาเม้นตอบว่าผิดตรงนู้นผิดตรงนี้อะไรอะไรก็ว่ากันไป ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe Channel SOLAYE OnLY กันด้วย ถ้าเกิด ในส่วนของผู้เล่นใหม่ที่เริ่มเล่นใหม่หรือ ผู้เล่นเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่ มีข้อสงสัยมีข้อสอบถามอะไรก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลย เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบ โอเคครับ บ๊ายบาย เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い家事を。